สวัสดีค่ะ เข้าป่ากับทีมงาน เมื่อวานก็มาเด้อพี่น้องแต่มันบ่ได้ ได้บ่หลายก็เลยบ่ได้ลงคลิป มื้อนี้มาใหม่ มาจ้ามาลุ้นมาลุ้น บายมันมันเถา เกียร์ขึ้น ยังใช้ได้อยู่ เอาไว้ก่อนเห็ดอึด
ไทยครับ เว้ยไทยเหรอเนาะ
เห็ดไข่ ยังเห็นเห็ด โอ้เก่าละ ปวกมันนอนทาอะไรเงี้ย ใช่ละ ดอกตูม ปวกตาบ จุ่ม จูมแบบงามเนาะ นี่ก็ได้จูม อืมเป็นแปลน ซื้อนี่แหละนี่
แต่เฮ็ดปวกฟาน
นี่แล้วบอกให้เขาป้าลินฟ้าน
อุ้ย วันนี้เป็นวันของเธอ วันนี้เป็นวันของเธอ
พอได้ดอกเดียวพอ
เหนื่อยป้า
พอได้แต่เฮ็ดค่ะ
ก็นั่นแหละ นี่บ่ป้านี่นี่แล้วว่าให้ไป
ไปเข้าไป เอาข้างเขาไปนี่
ไป
แต่แล้วพี่เราไม่
นี่ปนี้ปลาพันธุ์อันมีดปลาอยู่ซื่น
เออบ่มีบ่
บ่มีเออ
เดี๋ยวยาไปทั้งพี่ล่ะ
เป็นเบาบ่ได้ ฮะ เป็นหยัง บ่ เฮ็ดกระโอกห่างๆ ห่างคักหลายจนบ่ได้โอ้โหเห็นแล้ว ย่างกาย ย่างกายเห็ด เดี๋ยวลบหลังจังเห็น ไข่ เขียว
จะออกเนาะ
อืมเป็นตามีเห็ดเป็นตามีเห็ดปวกสากลากอีก เห็ดดิน เห็ดไข่ เห็ดไข่อยู่ ริมกำแพง อืม ริมกำแพงวัดป่าหนองคูน
เอาก็ปรุงใหม่ดิล่ะ
น่ะมันหอยนี่ตกอีกอ่ะ
มันไม่แซ่บ
แล้วมันทำมันมีฝน โอ้ยคนเขาเขาหันว่าพูดโอ้มันบ่มีฝนดอก ฝนทำไม เขาเขามาอะไรเนี่ยแบบแบบเปื่อยเลยก็เห็นเห็นว่าท่านว่า
เลาะได้ได้ แนวมักเนาะ ออกออกหน่อยออกหลายก็มา ก็พอได้เล่มอยู่พี่น้องมันห่างๆ
ตาแต่ละคนก็คืบหนาแล้ว
ก็ ดอกนึง บ่มีหยังจักดอกเลยแถวนี้ อืม ไม่มีมันไม่มี มันบ่มีบ่
หมูหมูบ่แถวนี้ งามแต่ว่า
เอาละจ้า เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งผลงานอยู่เถียง
บ่ได้มื้อนี้ยอด ไม่ได้อะไรเลย คุณ
หือ
คุณตาคุณ
บ่ต้องถึงเก่งมากส่วนรถ
ตั้งเบิ่งกัน
ก็บ่มีการปฏิเสธเนาะ เป็นไอ้ผัวเดี๋ยวว่า เขาโทรมาไม่เคยปฏิเสธกันเลย ไปไปไปเลย
มาแต่เขาบอกว่าบ่ไปไหนได้เสีย
ของแม่อุ๋ย ของป้านิดอู้ป้านิดคือได้หลายแท้ ป้านิดมาน
แกงอยู่ แกงอยู่
เอ้าอ่า
งามตัวน่ะของหวีตัวนั้นได้เฮ็ดปวกผู้เดียว
<laughs>
เออหวานจะจ้อยแล้ว